พามาล่าปลากรายใหญ่ครับพี่น้องด้วยการวางข่ายขนานผิวน้ำนะครับนำทีมโดยทีมงานพันโทนครับผมจากนางรองพอดีเลียม <laughs> มันจะขึ้นมาปุ้มแล้วก็ติดตะข่ายเราครับนู่นนั่นโอ้โหติดไหมแต่บางตัวก็ไม่ติดนะครับ
สวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ติดจนได้นะ นี่ครับผลงานบางส่วนนะครับมีตะลุ่นใหญ่ๆเลยครับแช่ไว้อีกก็ปันนั่นครับในถังน้ำแข็งนี่เนาะ คอยดูครับผมปลาน่าจะถึงร้อยโลครับเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงให้ดูครับดูครับมีแต่ปลาครับ ปลากายใหญ่ๆโอ้โห
มันก็ใหญ่วะ
วันนี้เราไปล่าปลากายกันมาครับ เคยเห็นไหมครับ การล่าปลากายที่แบบได้เยอะขนาดนี้ครับ เท่าไหร่ครับกี่ตัวครับเห็นทีมงานเราบอกมาว่าสี่สิบเอ็ดตัว สี่สิบเอ็ดตัวทำกินไปอีกหนึ่ง สี่สิบสองตัว <laughs> สุดยอดครับดูได้ในคลิปยาวสนุกจริงๆครับคลิปนี้ครับ รับรองได้เลย
โอ้โห